สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับข่าวความช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางธกส.ก็ได้แจ้งกำหนดการโอนเงินช่วยเหลือ โครงการเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งวันนี้ทางช่องก็มีข้อมูลรายละเอียดการโอนของธกส.สาขาขุนหาญมาแจ้งค่ะ โดยเริ่มโอนเข้าบัญชีหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ชุดแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ครัวเรือนละ ห้าพัน บาทค่ะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปค่ะ โดยเข้าไปเช็คง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ค่ะ ซึ่งการเบิกถอนก็ขอให้ดำเนินการดังนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านมีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถเบิกถอนเงินได้ทุกตู้ทุกธนาคารนะคะ ถ้าหากว่าท่านต้องการถอนเงินผ่านทางเคาน์เตอร์ของธนาคารธกส.ก็ขอให้มาตามวันที่ธนาคารกำหนดของแต่ละตำบลเท่านั้นนะคะ ซึ่งรายละเอียดการโอนของธกส.สาขาขุนหาญก็มีดังนี้ค่ะ โอนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ตำบลบักดอง เก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย เป็นเงิน สี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ตำบลสี่ สี่ร้อยสิบ ราย เป็นเงิน สองล้านห้าหมื่น บาท และนอกพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ราย เป็นเงิน สองแสนห้าพัน บาท ต่อไปก็จะเป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสาม ค่ะ ตำบลพราน เก้าร้อยสาม ราย เป็นเงิน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตำบลโพวง สามร้อยสามสิบเก้า ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตำบลไพร สามร้อยหกสิบสาม ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และนอกพื้นที่ สามสิบ ราย ก็เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โอนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม ก็จะประกอบด้วย ตำบลกระหวัน หกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เป็นเงิน สามล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตำบลกันทอม หกร้อยห้าสิบหก ราย เป็นเงิน สามล้านสองแสนแปดหมื่น บาท ตำบลขุนหาญ สี่ร้อยหกสิบห้า ราย เป็นเงิน สองล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ตำบลโนนสูง ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย เป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ตำบลโพกระสัง หกร้อยยี่สิบแปด ราย เป็นเงิน สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ตำบลภูฝ้าย สามร้อยสิบสาม ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ตำบลห้วยจันทร์ สามร้อยหก ราย เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท และนอกพื้นที่ สามสิบสอง ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ ก็จะโอนรวมของสาขาขุนหาญทั้งสิ้น หกพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราย เป็นเงิน สามสิบสามล้านสองแสนสองหมื่น บาทถ้วนค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดการโอนวันที่ สิบห้า สิบแปด และ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของธกส.สาขาขุนหาญค่ะ และถ้าหากว่ามีการโอนของจังหวัดอื่น และตำบลอื่น ถ้าหากว่ามีข้อมูล เดี๋ยวดิฉันก็จะนำมาแจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ฝากท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เมื่อมีข้อมูลอัปเดตล่าสุด ท่านก็จะได้ทราบโดยทันทีนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ